การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมิน นายเทิดศักดิ์ โสดาพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวาย นายธีรศักดิ์ บัวศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขนุน วันธรรมศาสตร์ศรีสะเกษ 2515 และนางสุจริต โสดาพรหม ครูชำนาญการพิเศษ การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ของนางสาวชนทิชา บัวบาน โรงเรียนบ้านสวาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ซึ่งแบ่งข้อมูลการนำเสนอออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน 1. ข้อมูลทั่วไป 2. ด้านการปฏิบัติตน และ 3. ด้านการปฏิบัติงาน ข้อมูลผู้รับการประเมิน หรือ Information นางสาวชนทิชา บัวบาน เกิดวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2539 ปัจจุบันอายุ 27 ปี ได้รับการบรรจุวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2564 ณ โรงเรียนบ้านสวาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ประวัติการศึกษา หรือ Education จบชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จากโรงเรียนบ้านพอกหนองแข้ ตำบลกล้วยกว้าง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จบจากโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคม ตำบลห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ และระดับปริญญาตรี 5 ปี หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ภาระงานสอน จำนวนชั่วโมงสอนต่อสัปดาห์เท่ากับ 28 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แบ่งออกเป็นวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6/2 วิชาภาษาไทย วิชาศิลปะ วิชาการงานอาชีพ วิชาประวัติศาสตร์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มงานงบประมาณ ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ กลุ่มงานวิชาการ บันทึกข้อมูลประจำตัวนักเรียนในใบ ปพ.6 จัดทำ ปพ.5 บันทึกน้ำหนักส่วนสูง กลุ่มงานบุคคล บันทึกข้อมูลนักเรียนและจัดทำสถิติประจำวันศุกร์ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป กำกับดูแลนักเรียนชั้นป.6 และพาทำความสะอาดบริเวณพื้นที่รับผิดชอบก่อนเข้าแถว ตรวจสอบบริเวณอาคารสถานที่ต่างๆ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันศุกร์ งานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 รักษาเวรยามตอนกลางวันตามที่ได้รับมอบหมาย และเป็นแอดมินดูแลเพจโรงเรียนบ้านสวาย ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ข้อที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตน สร้างวินัยให้กับตนเอง โดยมีการควบคุมอารมณ์ และมีพฤติกรรมที่ไม่ขัดต่อระเบียบของสังคม มีศีลธรรม มีความตั้งใจ และมีพฤติกรรมที่แสดงออกมาที่เป็นสิ่งที่ดีต่อสังคม ข้อที่ 2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ที่ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดี ข้าพเจ้าเข้าร่วมส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอเมื่อมีโอกาส ข้อที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ตามระเบียบ โดยให้ความเอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม และให้กำลังใจแก่ลูกศิษย์ ข้าพเจ้าได้อบรมสั่งสอน ฝึกนิสัย การใช้ชีวิตในวัยเรียนให้แก่นักเรียน เพื่อให้ก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ และสามารถนำทักษะชีวิตไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้อที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในการเรียนการสอน พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้อที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ มีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อ และหากิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้อที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน และกฎหมายเกี่ยวกับข้าราชการครูอย่างถูกต้อง พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อโทรทัศน์ สื่ออินเทอร์เน็ต หรือการเข้าร่วมโครงการต่างๆ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาวิชาชีพต่อไป ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ข้อที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้ ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
Very good. Clap your hands 10 times.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11.
Very good. Annie.
Annie.
And Susie.
And Susie.
Are sister.
Are sister.
Annie.
Annie.
Is.
Is.
10 years old.
10 years old.
ไหนเอ่ย ไหน ไหน two two อยู่ไหน โอเค two แปลว่า
ข้อที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียนโดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ข้อที่ 3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการเข้าร่วมกิจกรรม การฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในวิชาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางการศึกษา ข้อที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานตามที่ได้รับมอบหมายจากการบริหารงานทั่วไป เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ข้อที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และมีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 เป็นอย่างสูงยิ่ง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้านางสาวชลธิชา บัวบาน ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ